ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ พบกับ ไททันchallenge ก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวบ้านนะครับ ผมจะหันไปแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง นี่ครับท่านผู้ชมนี่คือบ้านผมนี่เองนะครับ ก็เรามารีวิวบ้านกันเลยนะครับท่านผู้ชมไป นี่ครับ เริ่มเรื่องนะครับ โอเค หน้าบ้านก็จะแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปข้างในจะเจอสิ่งของนะครับเต็มเลย เอ้ยแป๊บนึงนะครับผมทำอะไรผิดพลาดไปตรงไหนเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวผมทำไปแล้วอะ ไม่ ใครมา ทำไม โอเค ครับ ครับ ก็มีแค่นี้ครับ โอเคมา แล้วก็ไปที่ ครับ ตัวคนลองทายว่าคืออะไร ตันตันตันโอเคครับ นั่นคือห้อง ห้องน้ำครับ แต่ผมไม่ได้ทำนะ เพราะว่า ห้องน้ำครับเนี่ยครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นห้องเก็บของนั่นเอง นี่ครับท่านผู้ชมห้องเก็บของอยู่นี่ครับ ครับ มีแค่นี้ครับ ส่วนนี้คือห้องผมเองครับท่านผู้ชม ห้องผมเอง ผมสร้างห้องเองนะครับ นี่คือห้องผมเองนะครับ นี่นะครับ ห้องอัดเกมครับเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับ ไททันchallenge ก็วันนี้ผมแล้วก็สตรีมเมอร์เกมนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับผมกำลังเล่นเกม Valorant นะครับทุกคน ผมได้ช็อตคิวไปตั้งสามทีครับ ผมเก่งกว่าทุกคน โอ้ย เอามาอีกแล้ว อีกแล้ว ต้องถือไม้ตลอดเวลาแล้วทีเนี้ย <laughs> นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับท่านผู้ชม เราก็ไปดูช่องบนกันเลยนะครับ ครับ นี่คือห้องของพี่โน่นะครับเองนะครับท่านผู้ชม พี่โน่นะครับ มีทีวี ก็ห้องสตรีมเมอร์เกมไม่ได้มีอะไรมากครับ แค่นี้ครับ ก็ถือว่าห้องที่สวยงามสุดแล้วครับ ก็ต่อไปครับห้องนี้ครับ ห้องนี้ครับ ห้องทีวีแล้วก็ห้องนอนนะครับ ครับห้องสตรีมเมอร์เกมนะครับ ต่อไปก็เป็นห้องนี้ครับ ห้องชมอากาศนะครับท่านผู้ชม ห้องชมอากาศนี่เอง นี่ นี่ครับ เฮ้ย ครับ โอ้โหโคตรสวยเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ผมยังไม่ได้ลง shader นะครับ คือแบบโคตรสวยเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย อีกไม่นานผมก็จะลง shader แล้วผมจะหาวิธี ก็ได้ครับ ต่อไปก็เป็นชั้นที่สามเองครับท่านผู้ชม ทางนี้ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ ทางตัน นี่ก็คือทางบันไดครับเดินไปครับ เดินจนขาปวดครับ นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับท่านผู้ชมก็แค่แบบ ห้องเล่นของเล่นครับ แล้วก็ต่อไป เราจะไปเราจะไปดูห้องครัวนี่ครับท่านผู้ชมห้องครัว ห้องครัวก็ไม่ได้มีอะไรมากครับท่านผู้ชม คือผมมาเน้น ความสวยงามครับผมเน้นความ เท่ครับ ช่วยผมไปหน่อย นี่ครับท่านผู้ชมครับ ห้องครัวผมอยู่ฝั่งขวามือตรงไป นะครับ ห้องกินข้าวครับ นี่ โอ้ว้าวแกะ ก็ ผมมีแค่นี้ครับ ครับ ก็จบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยคลิปนี้นะครับ เอาไว้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะเด้อ แล้วก็ ผู้ติดตาม